สวัสดีครับกับผมดาววิชัยไขรหัสเหรียญวันนี้ผมจะมาไขรหัสเหรียญเหรียญนี้ครับ นี่เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือที่เรียกกันว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์รวงข้าวนะครับ สำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์รวงข้าวนี้นะครับผมก็มีด้วยกันถึง สี่บล็อก โดยดูได้จากตัวเลขไทยสองตัวท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ อันดับหนึ่งคือบล็อกเลขสองเหลี่ยมแล้วก็เลขศูนย์เหลี่ยม บล็อกที่สองเป็นเลขสองเหลี่ยมเลขศูนย์กลม บล็อกที่สามเป็นเลขสองกลมแล้วก็เลขศูนย์เหลี่ยม บล็อกที่สี่เป็นเลขสองกลมและก็เลขศูนย์กลม ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ถึงความแตกต่างเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้นะครับวันนี้ผมจะมาไขรหัสให้ทุกท่านได้รู้กันครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์รวงข้าวกันนะครับ คือลักษณะของเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญกลมแบนนะครับขอบเรียบ ทำจากโลหะทองเหลือง เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบจุดห้า มิลลิเมตรน้ำหนัก สองจุดห้า กรัม ประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า สำหรับรูปแบบของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินมาพักไปทางด้านซ้ายของเหรียญนะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย ริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความประเทศไทย ริมขอบเหรียญทางด้านขวามีข้อความรัชกาลที่เก้า ด้านหลังของเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญมีตัวเลขไทย ยี่สิบห้า ใต้ตัวเลขไทยมีข้อความสตังค์ ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายและด้านขวา มีลายรวงข้าวประดับอยู่ ขอบเหรียญด้านล่างมีข้อความพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ สำหรับจำนวนการผลิตของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จำนวนการผลิตทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสามล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญ สำหรับเหรียญรุ่นนี้มีถึงสี่บล็อกนะครับผมคือบล็อกอันดับหนึ่งก็คือบล็อกตัวเลขสองเหลี่ยมและศูนย์เหลี่ยมนะครับสำหรับบล็อกนี้นะครับราคาซื้อขายกันในท้องตลาดก็โดยประมาณก็ประมาณสิบบาทถึงยี่สิบบาทแล้วแต่สภาพแล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับ ส่วนบล็อกที่สองเป็นบล็อกตัวเลขสองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับสำหรับบล็อกนี้ราคาซื้อขายกันในท้องตลาดก็ประมาณ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อยบาทแล้วแต่สภาพแล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อกับผู้ขาย บล็อกที่สามนะครับเป็นบล็อกเลขสองกลมศูนย์เหลี่ยมนะครับสำหรับบล็อกนี้นะครับราคาซื้อขายกันในท้องตลาดก็ประมาณสิบห้าบาทถึงหนึ่งร้อยบาทแล้วแต่สภาพแล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับ ส่วนบล็อกที่สี่นะ เป็นบล็อกเลขสองกลมแล้วก็ศูนย์กลมนะครับสำหรับบล็อกนี้ราคาซื้อขายกันในท้องตลาดก็ประมาณสิบห้าถึงหนึ่งร้อยบาท แล้วแต่สภาพแล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อกับผู้ขาย สำหรับการจำแนกบล็อกของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ให้ดู สองตัวท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับให้ดูสองตัวท้ายก็คือเลขสองกับเลขศูนย์นะครับผม คือเลขสองผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับนี่เลขสอง เหลี่ยมกับเลขสองกลมนะครับมันเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็คือ เลขศูนย์เหลี่ยมแล้วก็เลขศูนย์กลมหรือเลขศูนย์มนนั่นเองนะครับ